นิดนึงนะลูก
อ่า อ่า
ไม่ต้องดูนะ 2 3นิดนึง หนูทนลูก
อ่า
หนูเก่งมาก ออกแล้วค่ะลูก ออกแล้ว หนูไม่ได้เป็นเล็บนะลูก เป็นหนังทั้งนั้นเลย อ่ะ นี่ ยุบเลย อ่ะ ดู เนี่ย กดอย่างนี้แล้วโล่งไหม
โล่งค่ะ
เนาะ อีกข้างเดียว อึ๊บเดียว ตัดหนังก่อน หนูเจ็บตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าทำเป็นแผล
คืออย่างนี้ค่ะ หนูอ่ะ งัดออกไม่ได้ หนูก็เลยดัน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  มันก็เลยกลายเป็นไปอยู่ข้างใน ตุงอยู่ข้างใน ทนนะลูก อึ๊บ
อ่า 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 อ่า
ออกแล้วชิ้นหนึ่ง หนังหนึ่งชิ้น เอาชิ้นนี้ไปก่อน
มีหลายชิ้น
เนี่ยตรงนี้ออกแล้ว มันมีอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนังของหนูอ่ะมันไม่ออกมาเป็นยวงก็เพราะว่า ชิ้นมันขาดช่วงจากการที่หนูงัดนั่นแหละ
อ่า อืม
นิดนึง
อืม
หมดแล้วลูก หมด หมด อ่ะโล่งไหม หนู
เออ
กดอย่างเงี้ย นี่หนูดู
ตอนนี้แยกไม่ออกว่าเจ็บ อ้า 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 อ้าเจ็บ อ้า
ลูกเก่งมาก
เออ
จบแล้ว
เออ
จบแล้วลูกหมดละหมดละ อันนี้หมดจริง นี่ ดู <sighs> หมด เหงื่อวูบวาบ